สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจเบื้องต้น เกี่ยวกับการใช้งาน LinearLayout LinearLayout ก็คือ View Group ที่ใช้จัดเรียงตำแหน่ง View ลูกของตนเป็นแนวเส้นตรง ซึ่งเป็นได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน สำหรับตัวอย่างนี้จะแสดงให้เห็นถึงการใช้ LinearLayout จัดเรียงตำแหน่ง View ลูกตามแนวตั้ง วิธีการก็คือกำหนด attribute Android Orientation ของ LinearLayout เป็น Vertical ก็จะทำให้วิวลูกที่อยู่ภายใน LinearLayout ถูกเรียงตามแนวตั้งดังรูป จากรูปพื้นที่สีขาวนี้คือพื้นที่ของ LinearLayout เพราะ LinearLayout ได้กำหนด Background เป็นสีขาวเอาไว้ ทีนี้จะสังเกตได้ว่าเมื่อ LinearLayout ได้จัดเรียงวิวลูกตามแนวตั้ง ซึ่งเป็นแนวเส้นตรง นั่นหมายความว่าในแต่ละแถวในแต่ละแถว จะมีวิวลูกเพียงตัวเดียวเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้แต่ละวิวลูกสามารถกำหนดได้อีกว่าจะให้ตัวมันอยู่ตำแหน่งใดบนแถวของมัน ซึ่งสามารถกำหนดได้สามลักษณะก็คือ ชิดซ้าย ตรงกลาง หรือชิดขวา และวิธีการกำหนดก็คือ ให้กำหนด attribute Android Layout Gravity ให้กับวิวลูก ซึ่งค่าที่เป็นไปได้ก็คือ left center horizontal และ right จากโค้ด button หนึ่ง ถูกกำหนดให้ชิดซ้าย มันจึงอยู่ชิดซ้ายบนแถวของมัน บนพื้นที่ที่ LinearLayout มี button สอง ถูกกำหนดให้อยู่ตรงกลาง มันจึงอยู่ตรงกลางบนแถวของมัน บนพื้นที่ที่ LinearLayout มี button สาม ถูกกำหนดให้อยู่ชิดขวา มันจึงอยู่ชิดขวาบนแถวของมัน บนพื้นที่ที่ LinearLayout มี สำหรับตัวอย่างนี้จะแสดงให้เห็นถึงการใช้งาน LinearLayout จัดเรียงตำแหน่งวิวลูกตามแนวนอน วิธีการก็คือกำหนด attribute Android Orientation ของ LinearLayout เป็น Horizontal ก็จะทำให้วิวลูกที่อยู่ภายใน LinearLayout ถูกเรียงตามแนวนอนดังรูป จากรูปพื้นที่สีขาวนี้คือพื้นที่ของ LinearLayout เพราะ LinearLayout ได้มีได้มีการกำหนด Background เป็นสีขาวเอาไว้ ทีนี้จะสังเกตได้ว่าเมื่อ LinearLayout ได้จัดเรียงวิวลูกตามแนวนอน ซึ่งเป็นแนวเส้นตรง นั่นหมายความว่าในแต่ละคอลัมน์ในแต่ละคอลัมน์ จะมีวิวลูกเพียงตัวเดียวเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้แต่ละวิวลูกสามารถกำหนดได้อีกว่าจะให้ตัวมันอยู่ตำแหน่งใดบนคอลัมน์ของมัน ซึ่งสามารถกำหนดได้สามลักษณะก็คือชิดบน ตรงกลาง หรือชิดล่าง และวิธีการกำหนดก็คือให้กำหนด attribute Android Layout Gravity ให้กับวิวลูกของมัน ซึ่งค่าข้อมูลที่เป็นไปได้ก็คือ bottom center vertical หรือ top จากโค้ด button หนึ่ง ถูกกำหนดให้ชิดล่าง มันจึงอยู่ชิดล่างบนคอลัมน์ของมัน บนพื้นที่ที่ LinearLayout มี button สอง ถูกกำหนดให้อยู่ตรงกลาง มันจึงอยู่ตรงกลางบนคอลัมน์ของมัน บนพื้นที่ที่ LinearLayout มี button สาม ถูกกำหนดให้ชิดบน มันจึงอยู่ชิดบน บนคอลัมน์ของมัน บนพื้นที่ที่ LinearLayout มี จากตัวอย่างก่อนหน้านี้ เราก็ได้เรียนรู้มาแล้วว่าวิวลูกสามารถวางตำแหน่งใดก็ได้บนแถวหรือบนคอลัมน์ของมัน สำหรับตัวอย่างนี้จะแสดงให้เห็นถึงการกำหนดว่าจะให้วิวลูกทั้งหมดจัดเรียงอยู่ตรงไหนบนพื้นที่ของ LinearLayout วิธีการก็คือกำหนด attribute Android Gravity ให้กับ LinearLayout จากรูปพื้นที่สีขาว นี้ก็คือพื้นที่ของ LinearLayout เพราะ LinearLayout ได้กำหนด background เป็นสีขาวไว้ ซึ่งตัวอย่างนี้ได้กำหนด attribute Android Gravity ของ LinearLayout เป็นชิดล่างและชิดขวา ของพื้นที่ ของพื้นที่บน LinearLayout มันจึงทำให้วิวลูกทั้งหมดแสดงอยู่ตรงชิดล่างและชิดขวาของพื้นที่บน LinearLayout ดังรูป ครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ